สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงสุผู้สุคน สำหรับคลิปนี้น้องม่อนก็จะมาโชว์ฝีมือเด็ดๆเจ้าเฮ็ดหยังกินกับไก่ตัวนี้ครับ
ต้มจ้า
ต้มพี่น้อง อันนี้ไก่บ้านเด้อพี่น้องบ่แม่นไก่พันธุ์นะครับ ไก่บ้านเฮา
มันจะต้มไก่สู้กินมันนี่ต้มไก่บ้านเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ใบมะขามอ่อนเขามีอยู่บ่เนาะอ๋อหลายอยู่หลายอยู่
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน พี่น้องมึงใบขามอ่อนเนาะก็บ่อึด พุ่นน่ะ เอ้ย ใส่ครบสูตรเลยบ่พี่น้องพุ่นน่ะ บ่อึดพุ่นน่ะเห็นบ่ ใส่ขามอ่อนห้าวมาใส่โลด ต้มพี่น้องเอ้ยแต่แต่ตับเทิงเตียงมันก็เลยอยากกัน มีเสียงเนี่ย แหมบักหุ่งจนสุกแล้วบ่ได้ตำ
แช่ไว้หั่นล่ะ
อืม
กินดุหลายเจ็บท้อง
อืม
อันจงไว้ตะขาเอาไปปิ้ง
เออ ไว้เบ้าเพชรปิ้งกินตำบักหุ่ง โอ้ยตัวกับนางน้อยต้มเครื่องนึงก็กินบ่หมด
ต้มเบิดโลด
ต้มหมดเลย
อืม โตน้อยๆเนาะ
ว้าย ต้มหมดแล้วสิแม่นแดงน้อยท่านแล้วกินบ่หมด
โอ้ยเบิดกระจงไว้กินแหละพี่น้องเอ้ย กับแดงน้อยแน่ก็กินน้ำกันทั้งคนทั้งหมาเดี๋ยวพี่น้องกินน้ำกัน
อืม เออขอปิ้งกินมันตำบักหุ่งนะเด้อนี่เด้อ
ต้มใส่ใบมะขามอ่อน
เออ
ใส่ผักแพรว
ระวังมือเด้อ
เสียนค่ะเสียน
<laughs>
ปอดมันต้องเอาออก
ขอโทษเรื่องเสียงดังเลยเด้อพี่น้องมันอยู่เทิงเตียงครับ
อืม
นั่นบ่เอามันบ่ล่ะ
บอจ้ะ
อือฮึ
ออกไปเลย
เอาให้น้องม่อนทำการคั่วไก่ก่อนพี่น้อง เอามาพี่น้องเอาเบิ่งหม้อเฮามา ในหม้อใส่หยังไปแน่แล้ว
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ใบขามลงไปพี่น้องโอ้โห
ต้มไก่
แต่ว่ามะขามนี่ใส่เทิงมะขามเปียกพร้อมเด้อพี่น้อง
ใช่ใบมันบางทีมันอาจจะยังไม่เปรี้ยวพอ
แม่น
โอ้ยแซ่บแน่นอนมัน
เอาโอเคครับ
แล้ว
มีหยังอีกบัดนี้
อ้าวต้มไก่ก็ต้องตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
เบ้
<laughs> แซ่บเนาะแต่เนาะ
ตำบักหุ่งนำพี่น้อง
มันมีแต่ต้มไก่เห็ดคอหลอมันก็บ่คือเด้
แม่น ของ
มันต้องหาตำบักหุ่งแล้วแซ่บๆใส่น้ำ
ของคู่กัน
จ้ะ
เอายำก่อนซั่น เอาพี่น้องบัดนี้
ฟด ก็ต้องแซ่บให้
มันก็จะมาฟดตะย่านกันแต่ละมันเฮ็ดด้วยเตาถ่านนะพี่น้องเด้อ
ใส่เกลือ ยังบ่ได้ทันใส่เกลือลืมพี่น้องเลย
ครับ โอ้ยแต่เปื่อยดีเนาะล่ะเนาะมันไฟร้อนเนาะ
รสดี
รสดีนี่ขาดบ่ได้
นะแซ่บ
คนรัวๆ
แป้งนัว
ใส่ผงนัวเข้าไปครับ
พอ
เมนู เมนูเด็กน้อยเด้อพี่น้องอันนี้เด้อเพราะว่าถ้าสมัยเป็นเด็กน้อยนี่มักมักกันว่าต้มไก่กันว่าต้มไก่ต้มเป็ดนี่มักหลาย ไม่ยังไม่ยังกัน
ผักแพรวค่ะ ต้มไก่ผักแพรว
อ๋อผักแพรวพ่อพี่น้อง
นี่แหละแนวมันเลย
เฮ็ดแบบคือให้เขาซั่วเลยให้มันรสชาติออกมาแบบนั้นเลย
จ้า
อ่าพี่น้องบัดนี้ครับ มาเบิ่งนางที่ตำมะละกอ
ตำมะฮุง
ใส่กะปิ ขอถ่ายมุมนี้พี่น้องเบิ่งพี่น้องยังเย็นมุมกว้างนะพี่น้อง เข้าไปใกล้ก็เห็นตะขก วัน เอ้ย
ไว้ได้
ใส่เขียเลนเข้าไป
ตำมะฮุง ต้มไก่ก็สุกแล้ว ต้มเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วพอแล้ว ทานกันจนเบิดเตา ตำมะฮุงเพิ่มเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
แดดก็ร้อนร้อนมาเนี่ย
ฮ้อนฮ้อนซุมื้อหั่นละ ฮ้อนน่ะปลอดภัยพี่น้องเอ้ย
อืม
ฮ้อนน่ะปลอดภัยอีหลี บ่มีกระปูเนาะ ขออนุญาตลงหลุม
ง่ายๆแบบนี้เลยตินั่ง <laughs> พี่น้องเลย
ง่ายแบบนี้แหละจ้ะ
ยุบ
ตำบักหุ่งเหิมเนี่ย
ครับ
หอม
หอม โอ้ยตะแกบหน่อย โอเค มาพี่น้อง ช่วยอืมเป็นไดโอ้ควร ต้มไก่เขาก็สู้เด้อพี่น้องเด้อ เอ้ยเป็นไดครับพี่น้อง ขวดรัวๆเลย
ตกใส่ต้น
ไปพี่น้องเขาตักไปกินกันบ่เนี่ย เรียบร้อยพี่น้อง ตำบักกอ ข้าวปุ้น ต้มไก่บ้านแซ่บๆต้มใส่ใบขามอ่อนพี่น้อง ขากาสิบเก้าส่วนมาเนี่ย มาพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อืม
มาค่ะมาตำหุ่ง เขาน้ำกันจ้า
กินกับแกงไก่ ต้ม ต้ม ต้มกับแกงมันแยกกัน
แกงก็ใส่พริก
ใช่ไหม หนูแยกไม่เป็น
แกงก็ แกงก็ใส่พริก
คำว่าแกงมันมันก็มีเครื่องแกงของเขานะ
ใส่ปลาร้า
อันต้มมันคือแบบบ้านเฮา
มีต้มต้มไก่ใบมะขามอ่อน
แกงรักที่ถูกต้องมันมีเครื่องแกงแล้วล่ะ
ก้นมันอยู่ใส่ ได้เห็นก้นเอาให้ข่อยเด้อ
เอาก็อยู่ท้ายไอ้นี่ละ
มันอยู่หมอบอก
นะพี่น้อง
ฮ่าฮ่าไม่ได้กินโดดละแซ่บเนาะ
แบบนี้
มาเด้อค่ะมา อืม
เอาก็ยิ้มไว้เนี่ย <laughs> บ่ยอมน้อง เพิ่นไปเบิ่งมาหน้า เอ้าลูกสาวบัดกินพอดี
มาลูกมาออกมาพี่มา
อืม
หาแม่มา
สาวตื่นพอดี
ตื่นละ
ตื่นแบบสลืมสลือเด้อ
โอ้ย
อันนี้แม่เอาให้แม่เอาให้ แม่เอาให้ตื่นมาแล้วก็กวด กินเลย
คือหุ่นจากว่าเฮาตัวแม่ได้กินของพอดีเนาะ อืมเจ้าเนี่ยอัจฉริยะอีหลีว่ะ
สวัสดีค่ะย่างสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ลมเลย ว้าแซ่บต้มไก่เนี่ยตำหัวแซ่บ
อืม เรียกว่ากินได้หลาย น้ำน้อยนี่แบบ คำเฮาถูกเลย
<laughs>
เนาะ
อืม
กำลังสิเปื่อย
ใบขามกับนี่เลย เขียวนวล เพิ่นว่า
มันเป็นน้ำมันคือได้ต้มไก่
คนเฮาให้ฮักกันคือปั้นข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ ฮักกันแน่นๆปั้นข้าวเหนียว โบราณเพิ่นบอก
ซื้อไก่ร้านนี่ขี้โกงหน่อยเครื่องในจงออกเบิดแต่โต
พี่น้องเคยฟังเพลงพรศักดิ์ก่อน ฮักกันแน่นๆจังปั้นข้าวเหนียวเพิ่นว่าอันนี้ร้องเพลงให้พี่น้องฟังกัน อันเพลงนี้มักหลาย
น้องร้อน จะเอาอีกไหมลูกแม่ให้ แม่ให้ แม่ไม่เอา ทำไมใส่เสื้อสวยจัง นี่ล่ะทำไมใส่เสื้องามจังลูก มีแต่ตังงามๆมีแต่ตัวงามๆเอาเอานี่จับแล้ว
เอาไป มันสะท้อนนะ แดดถือกันนี่สะท้อนกล้อง
ตำบักหุ่งเพิ่ม แซ่บ
ต้นอันนี้ไอ้ไอ้โต
กินรสเจ้าเขาบ่มักกินขัวมัน ขัวปลาเราค่อยมาขัวไก่ของบ่เอา
เออ
ไก่แม่ มันกำลังเสียน
ไข่
ตั้งไข่
กำลังมีพวกไข่มัน
กำลังกินเลย
กำลังมีพวกไข่พอดีแหละ
ไก่สำเนียง ถ้ามันมีลูกหนึ่งอะบ่ว่าอีหยังบ่แซ่บมันหยาบมันเข่า
มีลูกร้อนมาแซ่บ
ก็คือคนอะไรเนี่ย
<laughs> เอา
โอ้ย
เอาน้ำบอก
อืม ว่าปิดหูคอเป็นบ่
บ่เห็นบ่ม่วน
เอา เพราะว่าอีหลีเนาะคือคนเนี่ยแหละครับมีลูกมีเต้ากับมันก็แล้วแต่คนเนาะบางคนก็ยังงามอองตองอยู่
บ่แม่นเด้ผู้เพิ่นพาออกคือเก่าเด้
<coughs> อันทำผู้สาวคือคือหลาน้อยนี่ก็ห่วยคักๆอยู่ดอกผู้สาวขึ้นใหม่เนาะ
เวลาน้อยแล้วบริสุทธิ์ผุดพองเด้อ
สิบ สิบ สิบห้าสิบหกพี่น้องเอ้ย มันก็จะผัว เรานัวหัวหมวนกัน
หลาน้อยมันจะผู้บ่าวเลยยังบ่มี
นี่แล้วเนาะ
โอ้ยบริสุทธิ์ผุดพองจริงๆเด้อ
เบิ่งแต่หน้าตากับจักสิมีคนเว้านำอยู่บ่
นี่
มาน่ะ
มีแต่ผู้บ่าวมาจีบแต่บ่อึดกับผู้บ่าว
อืม
ทำว่าอยากจีบ
แก่แล้ว
มาหน้ามาเว้ยจีบเนี่ยมาหน้าว่าให้เรียนอย่างเดียว
เรียนก่อนนะลูกเนาะเรียนจบก่อน แล้วมีผู้บ่าว
มันหน้าตาก็ได้ขี้ไล่คือเนาะพอแต่ รักษาสุขภาพดีแล้ว เรียนสูง ก็ไปอื่นแบบ เอ้าตักพ่อพอดีเอาให้เอาให้ บังเอิญพอดี ตักไปพ่อพอดีเลย
โอ้ย
เพิ่นถามหาอยู่ แนวมักเพิ่นน่ะมันคน ว่าเป็นมักไตในไก่นะ มักก็ตับไตมันน่ะ ปิ้งแฮมๆนี่โอ้ยตับแซ่บ
ทำตับไก่อันนี้กินอยู่ตับไก่บ้าน แบบ ไก่พันธุ์หมูปันนะ
มันข้าวปุ้นนี่มันนี่เป็นมันเอาเด้อ
มันไก่นะมึงอ่ะ
อืมได้เอา
มันจะยิบกินแต่เถื่อมันยากเนาะ
อืม เอากินเลย
ไม่นานเดี๋ยวมันลุยหลังกล่องก็ได้หรอกไม่ยากไม่ยาก
เออเอาวะ
อือ
โอ้โห เก่งมาก
คือกัน ยับไปอ้ายยับไป ไปมันคืออะไรนะ คือกัน
คือกัน
เออเอาว่าเพิ่นจะกินข้าวปุ้นก่อนเอา เอาบัด
สดน้ำมันนี่มันมี
เออ ว่าตอนไก่มันเอาง่ายได้แต่ข้าวปุ้นมันเป็นเศษมันแม่บ่ได้แล้วก็ไปใกล้มัน เนี่ยมันตักง่ายดิเขาก็ตักคนละตอนเขาก็มาใส่ถ้วยประจำตำแหน่งเรา
มึงจะไปจับบวงเด้อลูกเด้อ อ้าวอ้าว
<laughs>
อาบน้ำได้ได้นี่หัวเหม่ง ตื่นมาต้องอาบโลดน้ำ มื้อหนึ่งสามเถื่อ
มันมีบักเกียงเหลียงนี่มันเลยแซ่บ ทำบักเกียงบักเกียเอิกเนาะ
ใส่ มันสม
ยิ้มหรือยังครับ ลาพี่ลาน้อง เดี๋ยวข้างหลังไหม
พอทำนี่เนาะค่ะเนาะ เป็นพ่อกันทั้งวี่ทั้งวัน พอค่ะลูกพอ
พ้อกันหมดมื้อพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะครับ